อ จริงสิ งงเว้ยปะปะ
ลูกเธอเป็นผื่นเหรอ
เปล่าจ้า
แต่เธอใช้แคร์นี่
จ้า ถึงไม่มีไงล่ะ
แคร์เท่านั้นผสมไฮขมิ้น ป้องกันความเปียกชื้นมิให้เกิดผดผื่น แคร์บริสุทธิ์สะอาด ช่วยให้ผิวเด็กแห้งสบายตลอดวัน
ดีนะ เห็นเด็กๆเขามีความสุข
แคร์แทนความรักของแม่ แป้งเด็กแคร์นุ่มละไมทุกๆวัน
ใช้เพกใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เออซักซักซักผ้าได้ขาวเหมือนกับผงซักฟอกทั่วไป แต่ราคาประหยัดกว่าตั้งเยอะ จ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะ
ใหม่เพกมะนาวอุ้ยขาวหมดจดหมดคราบ จ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะ
คอลเกตสูตรควบคุมหินปูนนี่สิคะ ที่มีผลพิสูจน์จากสถาบันวิจัยรับรอง ลดการสะสมใหม่ของหินปูน มีประสิทธิภาพจริง หินปูนคราบแข็งน่าเกลียดต้องให้ทันตแพทย์ขูดออก ใช้คอลเกตสูตรควบคุมหินปูน ลดการสะสมใหม่ของหินปูน และเพราะคอลเกตมีฟลูออไรด์คุณรู้ว่าป้องกันฟันผุได้ผล คุณจึงยิ้มฟันสะอาด รู้สึกได้ค่ะ คอลเกตกล่องทอง พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองสิคะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอ
เพราะโลกนี้มีความแข็งแกร่งของผู้ชาย
คงเงียบเหงา ว่างเปล่า
ความนุ่มนวลจะทำให้ผู้หญิงแตกต่างและมีความหมาย
ใครจะบอกเล่า เรื่องราวร้อยพัน
นีเวียสกินโลชั่น ขาวบริสุทธิ์ ทนุถนอมความนุ่มนวลไว้ให้ผู้หญิง
ใครจะบอกรัก กับฉัน
นีเวียสกินโลชั่นทุกวัน
เอ อ
ดื่มนมวันนี้ ดื่มคาร์เนชั่น นมผงคาร์เนชั่นชนิดกล่องขนาดใหม่เพียง สิบเจ็ด บาท สะดวก ชงได้น้ำนมถึงลิตรครึ่ง ประหยัด ดื่มได้ทั้งครอบครัว คาร์เนชั่นนมดี มีคุณค่า คุ้มค่า
เคยคิดว่าครีมนวดผมก็คล้ายกันทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้ดิฉันพบสิ่งที่แตกต่างแล้วค่ะ
ครีมนวดบำรุงผมแฟซ่าใหม่สองชนิด ให้คุณค่าโปรตีนและวิตามินอ ีซึมซาบบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะได้ดี ถนอมเส้นผมไม่ให้เสีย และช่วยให้ผมลื่น หวีจัดแต่งทรงง่าย
ค่ะ ผมดิฉันถึงนุ่มสลวยสวยอย่างนี้
เจาะจงใช้ครีมนวดบำรุงผมแฟซ่าใหม่เพื่อผมสวยสมบูรณ์แบบ
ใหม่ชิสโบผลิตจากข้าวโพดอบเนยแข็งมัน
ผงซุปไก่ตราคนอเป็นเครื่องปรุงรสที่ทำจากเนื้อไก่
อืมกลิ่นก็หอม ใช้ผัดผักได้อร่อยหวานแบบธรรมชาติ อืม หวานแบบธรรมชาติจริงๆ ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงอื่นๆเลยนะ
ผงซุปไก่ตราคนอให้ทุกคนอร่อยอย่างมั่นใจ
เพราะทำจากเนื้อไก่
ผัดอาหารได้อร่อยหวานแบบธรรมชาติ
บะหมี่รสเป็ดที่อร่อยเส้นบะหมี่ต้องเหนียวนุ่มหอมอร่อย น้ำซุปรสเป็ดจากเครื่องปรุงรสเป็ดต้องเข้มข้น นี่คือตำรับความอร่อยจากบะหมี่โซโซอร่อยครบเครื่องรสเป็ดเข้มข้น
นุ่มละมุนดุจรักแสนอบอุ่น ของ
ฟูฟูน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรใหม่ใช้เป็นประจำในน้ำสุดท้ายฟูฟูทำให้เสื้อผ้าทุกชิ้นอ่อนนุ่มฟูขึ้นจนคุณรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง
นุ่มจัง
ฟูฟูทำให้เสื้อของลูกนุ่มนวล
เสื้อคุณแม่นุ่มนุ่ม หอมหอม
ดุจไออุ่นของคุณ
น้ำยาปรับผ้านุ่มฟูฟูนุ่มดุจสัมผัสรัก
โลกยังสดใส เก็บเกี่ยวไว้ด้วยรสอร่อยสดใสของฮอลรสส้มผสมวิตามินซีฮอลรสส้มผสมวิตามินซีเพิ่มรสสดใสให้ชีวิตวัยหวาน
นี่คือชีวิตจริงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
แม่กินข้าวจากมือของลูก แม่อร่อยเสมอ
มาโรงเรียนสายหนีโรงเรียนตอนกลางวัน รู้ไหมว่าการเรียนของเธอตอนนี้อ่อนลงมาก
แม่
ติดตามชมเรื่องราวชีวิตที่คุณจะต้องหลั่งน้ำตาให้
ไม่เป็นไรนะแม่ ไม่เป็นไรแล้ว
วลี ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเริ่ม สี่ พฤศจิกายนนี้ที่นี่
สวิตตี้พายสวิตตี้พายสวิตตี้พาย
ได้แล้วค่ะสวิตตี้พายใครๆก็ต้องลองแครกเกอร์อร่อยกรอบสอดไส้ครีมหอมมันชอบกันจังทั้งพ่อทั้งลูก
สวิตตี้พายจากนาบิสโก้
Flex Sun and Sport
New Flex Sun and Sport
ผสมสาร sunscreen และอิลาสติน Flex ปกป้องผมไม่ให้เสียสวย หากนุ่มสลวยไม่แห้งกร้านแชมพูสำหรับผู้เล่นกีฬาทายท้าแดดลม Flex Sun and Sport จาก Revlon
อ๋อ อ๋อ
ลูกอมรสนมรสช็อกโกแลตและรสนมกลิ่นสตรอเบอรี่ตราคูก้า
อมอร่อยเคี้ยวอร่อยคูก้าคูก้ารสนมอมอมเคี้ยวเคี้ยว อมอมเคี้ยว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 อมอมรสนมอมอมเคี้ยวเคี้ยวคูก้าคู
ลูกอมรสนมรสช็อกโกแลตและรสนมกลิ่นสตรอเบอรี่ตราคูก้า
นี่แหละที่คุณต้องการ Johnson Baby Oil เช็ดเครื่องสำอางง่ายได้
Just to see her,
ถนอมเรือนผมให้เงางาม
just to feel her.
นุ่มนวลทุกจุดแห้งกร้าน และอีกหลากหลายวิธีที่จะสวยทั่วเรือนร่างดูเป็นธรรมชาติทุกวัน Johnson Baby Oil นี่แหละที่คุณต้องการ
อร่อยกรอบ รสชาติอร่อยดี วู้กินสนุกดี ข้าวดีข้าวดีกรอบหอมมัน สนุกรวมกัน หลายคนมาแบ่งปัน แสนเพลินแสนมันข้าวบีข้าวดีกรอบหอมมันข้าวดีกรอบหอมมัน
ข้าวเกรียบกุ้งคาวบี้กรอบหอมมัน
ใหม่ชิซิโบผลิตจากข้าวโพดอบเนยแข็งมัน
ล้างหน้ากันนะ
เธอมีสบู่ไหม
ฉันใช้แต่บีโอเรโฟมล้างหน้าจ้า
ทำไมล่ะ
เพราะด่างทำลายความชุ่มชื่นของผิว แต่บิโอเรโฟมไม่มีด่าง เอ็ม เอ พี ในบิโอเรโฟมมีสภาพเป็นกลาง จึงช่วยให้ผิวหน้าสะอาดชุ่มชื่นอยู่เสมอ
ผิวสะอาดเนียนนุ่มดีจัง
ผิวสะอาดอย่างเงี้ยไม่เป็นสิวเสี้ยนแน่เลยจ้า
ล้างหน้าทุกครั้งใช้บิโอเรโฟมหรือบิโอเรมิลกี้โฟม
ความงามวิจิตรแบบอิตาลี นครแห่งกระเบื้องงาม มาเป็น ลีลา กระเบื้องเพื่อผนังโดยเฉพาะที่บางเบา เงางามเป็นพิเศษ รอยต่อประณีตสนิทสวย ลีลาให้ลีลางามบนผนังภายในอาคาร ลีลากระเบื้องคุณภาพจาก ยู เอ็ม ไอ น่าทึ่งแค่ไหนที่ปากและฟันของคุณรับบทหนักๆเหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่จะอีกนานแค่ไหน ถ้าคุณไม่เอาใจใส่อย่างถูกวิธี เริ่มต้นวันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์จากฟลูโอคารีนที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยคุณและครอบครัว ดูแลสุขภาพปากและฟันให้อยู่รับใช้คุณไปอีกนาน ฟลูโอคารีนเพื่อฟันทนฟันแท้ไปนาน
มาครื้นเครงในเสียงเพลงกับคิดคิดเพื่อนเคี้ยวกันนะครับ ใครกินใครเคี้ยว อ้าวอย่ามัวรอช้ารับคิดคิดไปเคี้ยว เคี้ยวนุ่มเคี้ยวนาน ถ้าคิดจะเป่าเคี้ยวสามเม็ดคิดคิดเพื่อนเคี้ยว
ยาหอมห้าเจดีผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สิบเจ็ด ชนิด
ยาหอมห้าเจดีขวดหนึ่งค่ะ
ของผมซอง ยาหอมห้าเจดีบรรเทาการเป็นลมวิงเวียนศีรษะบรรเทาการปวดท้องขับลมในกระเพาะ ยาหอมห้าเจดีปรุงจากสมุนไพรยาของไทยร่วมสมัย
เท่เหลือรายเท่อื่นชิดซ้ายเท่เหลือราย
เคี้ยวหมากฝรั่งชิคเกรต
รังสีอุลตราไวโอเลตอาจทำลายผิวสวยของคุณ Carene Protection Plus Lotion ผสม ยู วี Shield ปกป้องการเกิดฝ้า ผิวมัวหมอง
เพราะเราอยากแต่งงานกับนาย เราถึงไม่อยากแต่งงานกับคนอื่น
เธอรักฉันเหรอเมียวดี
พ่อฝากเราไว้กับนายไม่ใช่เหรอ
ใช่ พ่อเธอฝากเธอไปกับฉัน
ถ้าฝากไว้กับใคร ผู้หญิงก็จะต้องอยู่กับคนนั้นไปจนตาย
ฉันจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น ฉันจะแต่งงานกับเธอ เราจะอยู่กันนานเมียวดี นานจนกว่าจะตายจากกัน
อยู่หัว ทรงเจริญพระชนพรรษาครบ หกสิบ ราคาตัวละร้อยบาท รายได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล มีจำหน่ายที่ร้านจิตรลดา สมาคมแม่บ้านทหารบกสี่เสาเทเวศ และสำนักงานเลขานุการกองทัพบก ในหอประชุมกองทัพบกถนนราชสีมา โทรศัพท์ โทรแปดโทรหกหกศูนย์เก้า โทรแปดโทรโทรสามเจ็ดห้า
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแหม ได้ยินเสียงกรีดกราดเกลียวกราวอย่างนี้นะครับแถวบ้านของท่านนะครับอย่าไปตกใจที่ข้างบ้านเขาได้ยินเสียงเกราวกันนะครับก็เพราะว่าเขาดูรายการยิ้มแป้นเช่นเดียวกันในยามเช้านะครับสี่โมงเช้าวันเสาร์อย่างนี้นะครับเราต้องมาพบกับท่านเป็นประจำพร้อมทั้งนำความสนุกสนานความบันเทิงความร่าเริงอย่างสุดขีดมาพบกับท่านนะครับแล้วก็มีเวลานี้นะครับมีหลายท่านที่ตั้งชื่อตอนมาที่ตู้ปนหนึ่งสองสามปตจรามอินทราบางเขนกรุงเทพทางทิมโมเทแชมพูอ่อนใสบริสุทธิ์จนคุณสระได้บ่อยเท่าที่ต้องการก็มอบของขวัญมูลค่า หนึ่งพัน บาทให้ไปทุกๆท่านแล้วนะครับแล้วก็ยังมีตั้งกันมาเรื่อยๆครับอย่างตอนนี้ตั้งมาสนุกสนุกเพราะว่าเวลานี้นะครับทางนิยายอะไรต่างๆนี่เราก็ไม่ได้เล่นกันมานานแล้วใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆท่านคงจะจำได้ว่าเคยฟังเทพนิยายของต่างประเทศเขาเรื่องซินเดอเรลล่านะซินเดอเรลล่านี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าพอ ยากจนมากครับอยู่แต่ในบ้านนี่นะฮะเศร้าสร้อยแต่ปรากฏว่า ถูกแม่เลี้ยงแล้วก็พี่เลี้ยงอะไรต่างๆใจร้ายกีดกันให้ทำงานอยู่แต่ในครัวจนกระทั่งนางซินเดอเรลล่านี้นะครับวันหนึ่งเทพธิดาอะไรก็สงสารนะครับก็มา แต่งตัวแต่งเตอให้ใหม่เนรมิตทุกอย่างให้แล้วก็ให้ไปเที่ยวพอเที่ยงคืนก็บังคับว่าต้องรีบกลับนะเพราะสิ่งที่เนรมิตนั้นจะหายไปมลายไปหมดนะฮะซินเดอเรลล่าก็ต้องกลับถึงบ้านก่อนเที่ยงคืนไม่อย่างนั้น รองเท้าไอ้ไอ้ไอ้เกี่ยวกับเครื่องแต่งตัวอะไรต่างๆก็จะบลายหายไปหมดนะฮะพอถึงเที่ยงคืนซินเดอเรลล่าก็รีบกลับจนกระทั่งว่าลืมรองเท้าไว้ข้างหนึ่งนะอันนี้ครับปรากฏว่า น้องอิ๋วครับอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะเขียนบอกว่า อยากจะให้ชื่อตอนว่า เจ้าชายของนางซิน <laughs> นี่เรามาดูซินเดอเรลล่าแบบไทยๆกันนะครับคือว่านางซินเดอเรลล่าวันนี้จะมาค้นหาเจ้าชายสามแบบครับที่จะมาเต้นรำด้วยในงานนั้นนะและตอนหลังก็อาจจะได้แต่งงานกันอย่างมีความสุขนะครับเอาละครับตอนนี้ขอเชิญ แนะนำตัวเจ้าชายของนางซินเดอเรลล่าทั้งสามหมายเลขซะก่อนแล้วกันนะครับพบกับเจ้าชายหมายเลขหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
เจ้าชายหมายเลขหนึ่งนี่นะครับเวลานี้ก็เป็นเจ้าชายใกล้เคียงจะชนะแล้วเพราะว่าเพียงแต่สมญานามก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วสมญานามของเขาคือธงชัยครับ <laughs> ท่านจะพบเห็นว่าเขี้ยวนะครับแล้วก็บุคลิกต่างๆนี่คล้ายๆธงชัยมากเลยทีเดียวนะครับเสียแต่ตอนนี้ต้องไปโหลดสูงฮะคือโหลดเตี้ยไปแล้วตอนนี้ต่อไปก็จะไปยืดสูงอีกแล้วก็จะคล้ายธงชัยมากขึ้นอ่าอันนี้มีหวังนะครับต่อไปพบกับเจ้าชายหมายเลขสองครับ คนดีนะครับมองหน้าปั๊บก็มีความรู้สึกว่าเออเข้าท่าเข้าท่านี่นะครับอย่าลืมนะครับว่าเมื่ออนุบาลนะฮะที่เขาอยู่เซนต์ปอลที่เมืองชลใช่ไหมครับชลบุรีนะฮะตอนอนุบาลเขาก็ มีวี่แววแห่งการเป็นเจ้าชายแล้วเขาชอบแสดงอะไรที่มันเกี่ยวกับความเป็นเจ้าชายอยู่ตลอดเวลาครับวันนี้มีหวังมากนั่นหมายเลขสองนะครับคราวนี้มาดูเจ้าชายหมายเลขสามครับ แหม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 เจ้าชายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะต้องหล่อเหลาเอาการนะฮะแล้วจะต้องหน้าตาคมสันไม่ใส่แว่น แต่วันนี้เจ้าชายของนางซินอาจจะใส่แว่นก็ได้นะครับหมายเลขสามเนี่ยนะครับหลายๆคนรู้จักเขาในนามอเลนเดอลองครับเพราะว่าผิวพรรณที่ขาวจมูกที่โด่งและฟันที่มีเขี้ยวด้วยนะครับอาจจะมองผัดผาดเป็นอเลนเดอลองหรือบิลลี่โอแกนก็ได้ไม่แน่ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับทั้งสามหมายเลขนี้นะครับคือเขาเชื่อว่าพูดถึงว่าอ่านมามากแล้วครับซินเดอเรลล่าเทพนิยายในฝันแต่วันนี้นะครับเขาสามคนคิดว่าเขานี่แหละถ้าสวมบทบาทเจ้าชายแล้วเราก็เยี่ยมที่สุดครับเอ๊ะแต่นางซินของผมสิครับแหมยังไม่มาเลยนะฮะนางซินเดอเรลล่าของผมวันนี้นะครับเป็นสาวสวยแล้วก็น่ารักมากทีเดียวแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าชั้นหนึ่งถ้าหากว่าท่านได้เห็นหน้านางซินแล้วจะต้องประทับใจเป็นนานแสนนาน